แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 20 นะคะพฤษภาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องคะเป็นประจำทุกวันเป็นแนวทางนะคะนำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้ค่ะพี่น้องค่ะนะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องบางท่านบางวันเกิด อันนี้ป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเราทำนายดวงโดยรวมนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ ID Line มานะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะในราคา 199 นะคะมาปรึกษาหารือกันได้นะคะพี่น้องจ๋านะใครว่างช่วงไหนก็ดูช่วงนั้นนะคะรับได้ในแต่ละวันไม่เกิน5คนค่ะเพราะว่าป้าหมอไม่ไหวเนาะป้าหมอมีภารกิจนะคะพี่น้องคะนะยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะอันนี้เตือนเอาไว้ดูแลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะพี่น้องขานะไม่ได้สอนนะคะแต่ว่าด้วยความปรารถนาดีจริงๆอยากจะให้พี่น้องนะคะมีความสุขนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาเป็นแบบนั้นกันเอาละค่ะมาดูนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะ ขออนุญาตนะคะเคลียร์ไพ่แล้วก็สับไพ่แทนพี่น้องทั้ง8วันเกิดค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเป็นแบบไหนดูกันนะคะไพ่ใบแรกขึ้น นะ6ไม้เท้าแล้วก็อัศวินไม้เท้าแสดงว่าพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางละค่ะพี่น้องขานะ ไปทำงานทำกิจทำการนะคะประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จรอข่าวก็จะได้รับข่าวดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนั้นดูว่าจะประหยัดอดออมนะคะดูว่าจะประหยัดอดออมนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยนะคะมีการจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนแล้วนะคะแล้วก็บางท่านนั้นอาจจะออกเดินทางไกลๆเลยนะคะมีโอกาสที่จะไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะนี่อย่างนี้โดยที่ไม่อยากที่จะไปนะคะหรือบางท่านอาจจะต้องย้ายสาขาย้ายที่ทำงานนะคะไปไกลจากที่เดิมอะไรประมาณนี้แล้วก็จิตตกนะคะกังวลนะคะเป็นห่วงคนข้างหลังนี่ประมาณนี้เลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะนะถ้าเกิดว่าที่ไหนที่เรามีความเจริญก้าวหน้าให้พี่น้องวันอาทิตย์ไปเลยค่ะลุยๆนะคะเอาละดีค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1โทษนะคะมีเลข6นะคะแล้วก็5 4 8ค่ะ6 5 4 8ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์พี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่ะ10เหรียญนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ไปร่ำรวยมาจากไหนเนี่ย <laughs> นะคะนี่อย่างนี้10เหรียญก็คือโชคดีในเรื่องทรัพย์สินที่ดินนะคะมรดกประมาณนี้การเงินดีขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ใครที่ขายของนะคะขายของดีนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะใครที่นะคะเปิดกิจการออนไลน์นะคะก็มีลูกค้านะคะสั่งออเดอร์เข้ามาแล้วค่ะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็ยังคงที่จะทำงานลุยๆหนักๆนะคะแล้วก็เพียงผู้เดียวว่างั้นนะคะแล้วก็อดทนมากหาเงินเก่งนะคะแต่ว่าใช้เงินเก่งเหมือนกันเพราะว่ามีภาระมีค่าใช้จ่ายสาพี่น้องวันจันทร์นะคะเรื่องเงินเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะ คราวนี้ไพ่ทักไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะห้ามเกิดการลุ่มหลงมัวเมานะคะนี่อย่างนี้นะทำอะไรที่เสี่ยงลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงนะคะอย่างนี้ผิดกฎผิดระเบียบไม่ได้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้เตือนเรื่องเดียวค่ะพี่น้องค่ะเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมี1038นะคะ1038ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารอุดมสมบูรณ์นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะแบบด่วนๆนะคะทำกิจทำการนะคะอย่างเร่งด่วนแต่ว่าสำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสำเร็จนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะบางท่านก็อาจจะในลักษณะของการวิตกกังวลครุ่นคิดหมกมุ่นนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องขานะในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะจิตตกไม่ได้เราจะต้องพุ่งทะยานเนี่ยนะคะนี่อย่างนี้เลยนะฉะนั้นอย่าลังเลสงสัยในวันพรุ่งนี้เดินทางไปนะไปประสานงานหรือไปธุระปะปังก็ต้องคิดบวกไว้เสมอว่าเราจะต้องสำเร็จนะคะอย่าให้เดอะมูนนั้นเนี่ยมาบั่นทอนนะก็คือการคิดลบนั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะโอเคนะคะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี14นะคะแล้วก็58ค่ะ1458ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันราชินีไม้เท้ายังคงทำงานลุยๆเดินสั้นพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีบริวารเกื้อหนุนนะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้แล้วพี่น้องวันพุธกลางวันดีเยี่ยมเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นดวงเปิดนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะบางท่านก็อาจจะเจอคนรักนี่อย่างนี้นะคะบางท่านก็อาจจะมีบุตรได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะนี่คือพี่น้องวันพุธกลางวันป้าหมอถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข419นะคะและก็1ค่ะ4191ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะอย่าใจดีเรื่องของการเงินนะคะ อย่าใจดีเรื่องของการเงินนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางนะคะทำกิจทำการประสานงานไปหาหมอก็ได้นะคะนี่นะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะทุกอย่างดีนะคะประสบความสำเร็จนะคะค่อยๆนะคะประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินอย่าใจดีเรื่องเงินนะคะนี่มีเงินดีขึ้นเอาว่างั้นนะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะสำหรับราชินีเหรียญนะคะการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นส่วน7เหรียญก็ดีเหมือนกันพี่น้องวันพุธกลางคืนใครที่คิดวิธีการหาเงินนะคะและยังไม่ได้ลงมือทำทำเลยค่ะมีเงินกองอยู่ข้างหน้าจริงๆนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับ7เหรียญนะคะฉะนั้นแล้วการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะพี่น้องค่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข66นะคะแล้วก็47ค่ะ6647ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี The Lovers นะคะ รู้สึกว่าจะตกหลุมรักใครหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนี่อย่างนี้นะคะแล้วก็ อารมณ์ดีขึ้นนะคะมองโลกในแง่ดีมีการเดินทางในระยะสั้นๆเนี่ยอย่างนี้นะคะและก็ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเคลื่อนตัวไปในทางที่ดีคือพี่น้องวันพฤหัสบดีหลังจากที่เราแย่ๆนะคะแต่ต่อไปนี้เราจะประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่เราทำมาไว้ตั้งแต่หนก่อนหนหลังนะคะในเดอะสตาร์นั้นจะประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะมองโลกในแง่ดีขึ้นมีเกณฑ์เดินทางจริงๆด้วยนะคะนี่เจรจาต่อรองนะลูกค้านะคะนี่ได้รับการสนับสนุนหรือประสบความสำเร็จนะคะอย่างดีเยี่ยมค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข60นะคะและก็17ค่ะ6017ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นนี่ประคับประคองนะคะอัศวินถ้วยมีประคับประคองนะคะค่อยๆเดินนะคะดีขึ้นละนะคะในวันพรุ่งนี้มีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะราชินีพระจันทร์นะคะ เซนส์แรงนะคะทักทายแม่นยำนี่อย่างนี้เลยนะนี่ไพ่หมอดูขึ้นนะคะมีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์ นะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ส่วนภาระงานยังคงหนักๆลุยๆนะคะพี่น้องค่ะอันนี้จะต้องเคลียร์งานละในวันพรุ่งนี้แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่นะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมีไอเดียเนี่ยอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วทุกอย่างจะลื่นไหลค่ะในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยอย่าเซ็งค่ะนี่เซ็งเบื่อหน่ายคนรอบข้างบริวารนะคะนี่อย่างนี้นะถ้าเป็นทำนายคู่แบบนี้ก็คือหมายความว่าพี่น้องวันศุกร์บางท่านนั้นเนี่ยทำงานหนักหนักนะ นะเป็นลูกจ้างเขาหรือทำงานในบริษัทหรืออย่างไรทำงานหนักเหนื่อยมากนะคะ แต่เวลาได้เงินได้เศษเงินนะว่างั้นนะมีความเซ็งนะคะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องขานะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้ตัวเองเป็นนะคะนะและก็ค่อยดีขึ้นนะคะพี่น้องขานะเอาอย่างนั้นกันมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข42นะคะแล้วก็10ค่ะ4210ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ1ไม้เท้ามีโอกาสมีก่อนหน้านี้ก็อาจจะเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆนะคะและก็ สำหรับบริวารนะคะในวันพรุ่งนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะเนาะทั้งหมดเลยนะคะถือว่าดีควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้นะแล้วก็มีพลังมีไฟนะคะ มีโปรเจกต์งานใหม่ๆที่จะเริ่ม ต้นเริ่มที่จะทำหรือเริ่มขยับขยายในส่วนของกิจการได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ถือว่าดีมากในเรื่องของการงานและในเรื่องของบริวารนะคะแต่ว่าบางท่านนั้นระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะพี่น้องคะดูว่าจะไม่ค่อยสบายเนื้อไม่สบายตัวนอนไม่หลับนะหรือมีความกังวลอยู่บางเรื่องนะคะถึงขนาดว่า เก็บมาคิดจนนอนไม่หลับเอาประมาณนั้นจะทำให้สุขภาพของเราไม่ดีนะคะพี่น้องวันเสาร์นะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1 4นะคะแล้วก็19ค่ะ14 19ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ เอาละป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้ง8วันคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะและก็รวยรวยและก็รวยเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ